สวัสดีครับเราอยู่กับรายการ BBfast รายการที่จะมาอัปเดตข่าวและเรื่องป่งๆบนโลกโซเชียลนะครับผมนะ ล่าสุดในวันนี้นะครับผมนะพี่ซิมหรือ KyutaeOppa นะครับผมนะพี่เขาเนี่ยได้เข้าไปดำเนินการนะครับแจ้งความนะครับทีมงานเก่าของเขานะครับเนื่องจากทีมงานเขาเนี่ย ได้ มีการขโมยนะครับทรัพย์สินของพี่ซิมนะครับ ทั้งเงินนะครับแล้วก็ของแบรนด์เนมแล้วก็ของมีค่าหลายๆอย่างเลยนะตลอดระยะเวลาสามปีเนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยมันก็อยู่หลักแสนคืออยู่หลายแสนนะครับผมนะ ก็อันนี้นะครับก็ยังไม่ได้ลงลึกแต่อย่างใดนะอันนี้เป็นการคร่าวๆนะประมาณมันก็อยู่ที่หลักแสนนะครับยังไม่นับที่จะต้องไปสืบไปค้นต่อนะครับผมนะ โดยที่พี่ซิมเนี่ยเขาก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้สภาพจิตใจเขาเนี่ยย่ำแย่มากๆมันจะมีช่วงหนึ่งที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ลงคลิปนะครับเราก็ได้เห็นนะครับมันเป็นเพราะว่าเขาเครียดเครียดเรื่องนี้อยู่นะครับส่วนตัวแล้วนะครับพี่ซิมเนี่ยไว้ใจ พนักงานคนนี้มากนะครับผมลืมบอกไปนะครับพนักงานคนนี้มีตำแหน่งเป็นตากล้องนะครับของบริษัทเขา ก็เหมือนกับว่ามีอะไรเนี่ยเวลาพี่ซิมมีปัญหาหรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจเนี่ยเขาก็จะไปปรึกษา พนักงานคนนี้นะครับผมนะคือด้วยความไว้ใจมากๆครับเห็นพนักงานคนนี้เป็นเหมือนครอบครัวคนหนึ่งจนมาวันหนึ่งครับพนักงานคนนี้เนี่ย เขา เอาเรื่องของพี่ซิมหรือ KyutaeOppa เนี่ยไป บอกไปประกาศกับคนอื่นเนี่ยนะครับ รอบด้านเลยแล้วเอาไปคุยเป็นเรื่องตลกล้อเล่นนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็ KyutaeOppa ได้ดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยนะครับผมนะที่ สน.บางแก้วครับผม ส่วนตัวผมนะครับก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้เนี่ยจริงเท็จแน่แน่นอนแค่ไหนนะแต่ผมคิดว่าข่าวนี้คือข่าวจริงเขาไม่น่าจะเฟกนะครับผมนะแล้วเดี๋ยว พี่เขาเนี่ยจะมาทำคลิปชี้แจง ให้ชมกันนะครับผมนะก็ไปชมกันได้นะครับผมนะในวันจันทร์ที่สิบสี่มีนาคมนี้นะครับทางช่องเอ่อ พี่ซิม KyutaeOppa นะครับผมนะก็ไป รอฟังความจริงรอฟังว่าพี่เขามีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเออใช่คือบางคนบอกไปเอาข่าวนี้มาจากไหนคือ ในเฟซนะครับเห็นเลยนะครับใครที่ ติดตามเพจอ่ะเออก็จะรู้เลยว่าเออข่าวนี้มาได้ยังไงนะครับก็มีคนไปให้กำลังใจพี่เขาเยอะเหมือนกันนะก็คือถ้าเกิดคุณเข้าไปดูอ่ะ คือทีๆเลยอ่ะตลอด ทุกวินาทีอ่ะจะมีคนคอมเมนต์ถึงตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ยังมีคนไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เขาอยู่นะก็อย่าลืมนะครับไปดูคลิปช่องพี่เขานะครับแล้วเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังแต่ต้นเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ เฮ้ยพี่ซิมถ้าดูคลิปนี้อยู่ผมก็สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับพี่เดี๋ยว ทุกอย่างเราต้องผ่านมันไปอยู่แล้วแหละแต่เราจะผ่านมันไปแล้ว เข้มแข็งได้แค่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่เราแล้วนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย